เกิดเหตุน้ำมันดีเซลรั่วไหลจากเรือประมงที่ถูกไฟไหม้แล้วก็จมลงทะเลที่จังหวัดสตูลนะคะ ซึ่งหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเก็บตัวอย่างน้ำทะเลไปตรวจเพื่อประเมินว่ามีผลกระทบด้านใดบ้าง ขณะที่เจ้าของเรือเตรียมกู้ซากเรือในวันพรุ่งนี้ค่ะ เจ้าหน้าที่หลายหน่วยงานในจังหวัดสตูลตรวจสอบสภาพซากเรือประมงพมรศิลป์นาวาสิบซึ่งเป็นเรือประมงชนิดอวนลากที่เกิดไฟไหม้แล้วก็จมลงไปในทะเล เหตุการณ์เกิดขึ้นที่จังหวัดสตูลนะคะ บริเวณทิศเหนือเกาะอาดัง โดยพบหัวเรือโผล่พ้นน้ำแล้วก็ลำเรือลอยตามกระแสน้ำแต่เมื่อสำรวจใกล้ๆค่ะบริเวณลำเรือก็ได้กลิ่นน้ำมันดีเซลไหลลอยบนพื้นผิวน้ำทะเลเห็นได้ชัดเจนนะคะ เจ้าหน้าที่ประเมินว่าน้ำมันในเรืออาจจะมีอยู่ประมาณ สองร้อย ลิตร เพราะเรือลำนี้ก่อนเกิดเหตุไฟไหม้ได้ล่องเรือเพื่อไปเติมน้ำมันกับเรือที่แจกจ่ายน้ำมัน และสาเหตุเบื้องต้นก็ทราบว่าเกิดจากไฟฟ้าลัดวงจร มูลค่าความเสียหายประมาณ สี่ ล้านบาทค่ะซึ่งเจ้าหน้าที่สิ่งแวดล้อมภาคที่ สิบหก เก็บตัวอย่างน้ำทะเลในจุดที่เรือจม และน้ำมันรั่วไหลเพื่อนำไปตรวจทางห้องปฏิบัติการ เพื่อประเมินนะคะว่ามีผลกระทบด้านใดบ้าง นายบัญญัติฉายอรุณผู้อำนวยการสำนักงานทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมจังหวัดสตูลกล่าวว่าการเก็บตัวอย่างน้ำทะเลในจุดที่เรือจมและน้ำมันรั่วไหลนั้น เพื่อที่จะได้วางแผนในการบริหารจัดการในพื้นที่ไม่ให้ส่งผลกระทบต่อสภาพแวดล้อมนอกจากนี้ยังได้ประสานเจ้าของเรือดำดังกล่าว ซึ่งทราบว่าจะทำการกู้ซากเรือในวันพรุ่งนี้ด้วยค่ะ